สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ คลิปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูมาติดตามนะครับ ผลของการทำน้ำเชื้อจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับนี่นะครับ อันนี้ดูจากคลิปของคุณโจ๊กนะครับแห่ง บ้านปลายฝนนึกชื่อไม่ออก <laughs> ผักปลอดสารพิษบ้านน้องปลายฝนนะครับ นี่นะครับซึ่งผมทำเป็นไข่เน่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ ผ่านมาร่วมจะนี่แล้วนะครับนี่เขียวนี่ก็เริ่มนี่นะครับอย่างนี้เดี๋ยวแปรสภาพนะครับนี่สีแดงนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็อมชมพูต้องเขย่าทุกวันนะครับนี่ นะครับ หาดูมีหลายสีให้เลือกนะครับ แล้วก็นี่ อันนี้คือสองขวดนี่คือผมผสม น้ำเชื้อที่คุณโจ้ให้มาหนึ่งขวดนะครับ ผสมแต่บรรดานี้คือเอาไข่เน่าใส่ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวให้มันแดงแป๊ดนะครับแล้วก็ค่อย มาใส่พวกเปลือกไข่พวก ผงชูรสพวกอะไรเงี้ยแล้วแต่เรานะครับตอนนี้เราทำเป็นน้ำให้มันแดงก่อนนะครับน้ำเชื้อจุลินทรีย์นะ นี่ก็คือไข่เน่าก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับนี่นะครับ จะเปิดแล้วเนี่ยโอ้โห อบอวลเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นไข่ เปลือกไข่เนี่ยนะครับอย่าทิ้งนะครับเป็น ประโยชน์กับต้นไม้มากๆนะครับ เราตากแห้งแล้วตำให้ละเอียดนะครับเดี๋ยวผสมไปในน้ำเชื้อนะครับ ตอนนี้ผักในสวนผมนี่ก็กำลังงามเลยนะครับ ดูที่ครับดูพริก นี่คือพริกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่พริกพริกพริกมันเตะสักแม่ครับมันเตะ นี่คือ พริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยงตอนซื้อเขาบอกพริกกะเหรี่ยงเนาะ ถัดมานี่ก็นี่ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับกำลังออกเลยนะครับ สวนมะนาวนี่ครับมะนาว แป้นเพชรบุรีว่าอย่างนั้นนะครับนี่กำลังออกนี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรใดๆนะครับผมลองลงดินดู ใบมันจะหงิกงอนิดหนึ่งเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับนี่นะครับใบหงิกงอ ดินมันอาจจะยังไม่ได้นี่นะครับส่วนพริกตรงนี้ มันมีมานานแล้วนะครับเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้เจ้าของเขามาเก็บ คุณภรรยาผมชอบพริกมากๆนะครับ มันเตะมันเตะเนาะ นี่นี่ก็พริกนะครับเนี่ยนะครับ นี่นี่นี่คุณแม่เนี่ยนี่อยู่บ้านบอกเหงา มาหาพา วัยรุ่นมาออกกำลังกาย <laughs> ตอนนี้ก็จะได้เลิกปิดรูนะครับ วันนี้ช่างเขาจะมาปิดรูซึ่งรูตรงเนี้ย อ่า ฝั่งนู้นเขาจะโผล่มา ก็คืองูนั่นเองนะครับเรากลัวงู
เอาให้เหนียวกว่านี้เลย
นะ
เอาให้เหนียวกว่านี้
เอาให้เหนียวกว่านี้อ่า ใส่กาวใส่เหนียวเออเออ นะฮะช่างสำรวยนะครับ สนใจที่จะ ต่อเติมอะไรงี้บอกได้นะครับช่างรับหมดนะครับในพื้นที่เมืองพัทยานะครับ งานดีมีคุณภาพนะครับต้องช่างสำรวยว่าอย่างนั้นเนาะ สำรวยไม่ลืมคำนะครับ <laughs> ส่วนนี้หนุ่มหล่อครับวันนี้วันนี้โชคดีครับวันนี้เป็นผู้ที่มีโชคได้ได้ สี่พัน บาทจากรัฐบาลนะครับ วันนี้เป็นเสี่ยหนึ่งวันนะครับ
เขาได้สี่พันบาทเลย
<laughs> ได้ สี่พัน ไม่ได้ สี่พัน นะครับยินดีกับ ผู้ที่ไม่มีบัตรสมาร์ทมีบัตรไม่มีบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับวันนี้ได้นะครับนี่ถั่วถั่วพูนะฮะถั่วพู กำลังออกก็มีนะครับ เก็บกินเมื่อวานนะวันนี้ก็ยังบอกมาวันนี้ได้เก็บอีกแล้วนะครับ
สี่พัน
ครับ นี่ถั่วพูครับวันนี้ได้หลายฝักเลยโอ้ โอเคเลยโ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 ย ถั่วพูถั่วพู ช่างไอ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 กิ่งนั้นอ่ะช่างนี่มาก็ได้นะไอ ไออันชันอ่ะช่างดันออกมาก็ได้จะได้ทำฉาบง่ายๆ
ยาวไปนู่นเลยนะ
วันนี้ก็ฉาบกำแพงเกือบจะเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เหลือแค่ส่วนตรงนี้นะครับเมื่อวานปูนหมด แล้วมืดแล้วนะครับก็เลย ก็เลยเหลือไว้นี่ นี่วันนี้ก็จะฉาบอีกสองช่องนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ในงานฉาบกำแพงนะครับ ก็เมื่อกี้เห็นงูเขาเลื้อยไปนู่นเขาไปถึงนู่นละเขาก็หลบ
หาที่อยู่ใหม่
หาที่ ตรงนี้ก็ ก็คงต้อง ไอ้นี่ก็ถ้าเพิ่มไม่ถนัดช่างก็แหวกมาก็ได้นะครับ ดันดันมานี่ และกิ่งนี้ก็ดันออกมาเลยจะได้ฉาบได้ ครับ เดี๋ยวผมพาออกไปดูดอกไม้ อ่าดอก ทานตะวันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอาจจะเห็น เจ้างูเขาเลื้อยมานะครับเมื่อกี้เห็นเลื้อยมาทางนี้แหละครับ ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ นี่คือทานตะวันที่ทดลองปลูกนะครับ ไปไหนแล้วนอ ต้องดูเขาหน่อย นี่ครับทานตะวัน ก็โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ทดลองปลูกนะครับผมเอามาหว่าน ให้กำแพงเขามีสีสันนะครับนี่นะครับก็ออกดอกอยู่นะครับ ไม่ได้อยู่กลางแดดนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝนตกครับพอฝนตกแล้วหญ้าขึ้น นี่ครับทานตะวันครับ อันนี้ก็กล้วยนะครับ ผมลองเอาหุ้มดูแล้วเขาก็บอกว่าผิวจะสวยนะครับ แล้วก็อันนี้ฝนตกมันทำให้พื้นยุบนะครับ ทำให้กล้วยมันนี่ครับ <laughs> อ่านั่นเจอแล้วครับ งูเขาโผล่หัวมาแพลมๆอยู่นู่นแล้วนะครับ <laughs> ลงไปทางนู้นเลยไม่ต้องมานี่นะ นี่ต้องหาทำไม้ค้ำมานะครับ อันนี้ก็เคลนะครับคุณผู้ชมครับกำลังเจริญเติบโตแล้วนะครับ คุณโจ๊กครับ โอ้ นี่ครับผักเคลนะครับ คะน้าใบหยัก <laughs> อะไรอย่างนั้นเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่ม ปิดรูแล้วครับ รูตรงไหนที่เขาโผล่ออกมาก็ปิดรูแล้วนะครับ ไม่ให้โผล่แล้ว เอามาแล้ววันแล้ววันนี้เพิ่งได้หมวกนะครับ สนใจอะไรนะแต่งรถที่ไหนนะ อ่ามีร้านอยู่ไหนนะ
หนองปรือครับ
หนองปลือนะชื่อร้านอะไรนะ
ร้านดีๆแม็กซิ่ง
ดีดี ดีดีแม็กซิ่งนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวที่ร้านให้ให้นะคุณผู้ชมดูนะครับนี่นะฮะ ช่วงว่างงานช่วงนี้พ่อบอกว่าเอ้ยมาช่วยฉาบปูนก่อนนะฮะมาฉาบปูนบ้านดาราพีพัทยานะครับคุณผู้ชมครับ แค่ขนาดไหนช่างก็ฉาบได้ว่างั้น <laughs> บังคับ <laughs> บังคับ เป็นส่วนที่ยากที่สุดก็คือต้องนะ ต้องเข้าเข้าซอกเข้ามุม <laughs> วันนี้ก็จะเก็บส่วนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวก็ต้องดันไม้ออกมานะครับ นี่เขาทำ ปฏิบัติการปิดรูนะครับคุณผู้ชมครับ นะ เพื่อป้องกันไม่ให้อะไรโผล่ออกมาจาก ในกำแพงไว้อย่างนั้นนะครับ นี่ครับเป็นงาน เก็บเป็นงานเก็บซอกฮะตรงนี้ <laughs> อยู่ในซอกฮะอยู่ในซอกอยู่ในหลืบนะครับ ปึ๊บนะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ไอ้ต้น อะไรนะใบเตยก็ดันๆมาได้ไม่เป็นไร
ตักไว้แล้วบ่
แล้ว